พี่ก็ไม่รอน้องเลยอะ แหม นั่นน่ะรอสักหน่อยรอสักหน่อยเฮ้ยโยมเลยถ่ายรูปให้ดูหน่อยเถอะ
อย่างที่ดีนะ นะตัวอย่างที่ดีไม่ธรรมดาเนี่ยโยมนี่มาทำบุญเขาไว้อีก100 บาทขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นเจ้าภาพตอนนี้นะโยมนะ ไหนป่าไม้มาแล้วใครตัดไม้ตรงไหนบอกเด้อ ออกคนละป่าใช่ไหมอ๋อนี่ใครจะ ใครจะไปขอนี่บัตรประชาชนใบเดียว นะครับบัตรประชาชนใบเดียวถ่ายเอกสารด้านหน้านะ ด้านหลังไม่ต้องถ่ายอนุโมทนาบุญคณะกรรมการวัดเนาะอีก100นะอนุโมทนาบุญหยิบเลยยอมหยิบเลยนะ หยิบได้เลยครับ นะหยิบได้เลยนะครับหมอ นะครับหยิบได้เลยนะครับนะ อนุโมทนาบุญนะครับหรือโยมจะมาเป็นเจ้าภาพนะสวด พระสวดหน้าไฟก็ได้นะโยมนะ ไรครับเนาะไม่เป็นไร นะครับ นะอนุโมทนาบุญนะครับนะศรัทธาญาติโยมเนาะ มีโอกาสมาก็เชิญนะครับ นะมีโอกาสมาก็เชิญนะคนละ10 บาท20 บาทโยมนะอาตมาไม่ได้มาเปรียบเสมือนเรามาขอโยมบอกบุญมาตาญาติโยมนะครับนะหลวงตาก็ไปในวาระสุดท้ายแล้วนะครับในวาระสุดท้ายเนี่ยโยมก็จะได้เห็นแล้วนาบุญนะครับใครก็ได้ไปเอา เอาจับได้โยมผู้หญิงก็จับได้นะครับ จะอดข้าวนะ เนี่ยโยมพระภิกษุสงฆ์สมณเณรรอดได้กับเพราะผู้หญิงนี่แหละเกิดมาได้กับเพราะผู้หญิงนี่แหละจริงไหมโยม นะเขาห้ามไปจับมือถูแขนลูบไล้กันต่างหาก นะโมทนาบุญจับได้นะครับพิจารณาเคนแล้วอะนะครับมันโมทนาบุญเชิญนะครับ
มายืนพนมมือก่อนครับ
แล้วเราต้องอนุโมทนา
ท่านที่สองไว้กับเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีสุรพัฒน์เพชรเอี่ยม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งยางเป็นเกียรติพระไตรบางสกุล ครับ ขอกราบนมัส
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมวิโน อุปาชิตวานิโรธันติเตสังวูปสโมสุโข
ประธานสภาเทศบาลตำบลทุ่งยาง ได้กรุณาเป็นเกียรติทอดผ้าในชุดไตรรงค์บังสุกุล กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระมหาวิญโยสริมังคโล เจ้าวัดวัดโพธิ์ทองประเดชธรรมเจ็ดประโยชน์เจ้าคณะอำเภอทองแสงขัน เป็นองค์พิจารณาพระไตรในชุดไตรรงค์บังสุกุลกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
กราบขอบพระคุณนะครับคุณสุพัฒน์บุตรวงศ์ประธานสภา เทศบาลตำบลทุ่งยั้งนะครับเป็นอย่างสูงครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านนะครับพระคุณเจ้าสองรูป นมัสการพระสุภชัย สุภาจาโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดรัญญิการาม กราบนมัสการพระสมทรงจันทสโรนะครับวัดไผ่ล้อมสองรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่หนึ่งกราบนมัสการนะครับ
จาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ท่านผู้มีเกียรตินะครับจำนวนสองท่านบังสุกุล ท่าน และท่านที่สอง นะครับก็ขอเรียนเชิญสท.กิ่งดาวไส้สุวรรณสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งยั้ง เป็นเกียรติเข้าพระไตรบังสุกุลสองท่านด้วยกันครับ ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน กราบนมัสการ พระเดชพระคุณท่านพระอสมุทร นะครับบุญที ปัทธรรมโมเจ้าอาวาสวัดห้อง
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
เชิญ คุณปรัชญาพิมพาสารวัตรกำนันตำบลไผ่ล้อมเป็นเกียรติเข้าพระไตรบังสกุล และท่านที่สองขอให้การเรียนเชิญครับคุณเดชาชัยคำเพ็ง เป็นเกียรติเข้าพระไตรบังสกุลสองท่านการเชิญครับ กราบอาราธนานิมนต์พุทธบทบริหาร เจ้าอาวาสวัดพระยืนเจ้าคณะตำบลทุ่งยั้ง พิจารณาพระไตรบังสุกุล กับรัตนานิมนต์พระครูวิมลวรเวช เจ้าอาวาสวัดป่ายางพิจารณาพระไตร บังสุกุล
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังวูปัสสโมสุโข
ตลปัดกับพร้อมขาดอย่างเดียวพระนั่นแหละโยมตอนนี้นิมนต์หน่อยนะครับเนาะ นิมนต์มาสักสี่รูปนะครับนะ นิมนต์มาตรงนี้เลยสี่รูปนะครับเนาะโมทนาบุญกับนิมนต์นะครับ นิมนต์มาเลยนะ นะครับเนาะอนุโมทนาครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากครับที่ไม่เป็นไรโยมนะขยับมา ขยับมาครับเนาะนะครับ เลยนะครับนิมนต์เนาะ โยมท่านใดที่บูชาไม้ฟืนเงินฟืนทองนะโยมนะโยมก็จะนำไปวางนะครับบริเวณหน้าปราสาทนะครับเนาะ
วยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังโอปสมโมสุโข นะ
แม่นะ อายุวันโนสุขังพลังสุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อ โยมดาวลุ่งเกลียวทองนะครับนำขนมปัง แล้วก็เจ๊กบนะครับเจ๊กบด้วย มีโมทนาบุญนะครับนะเลยไปทางพระมันก็ได้ใส่ย่ามบอกเอาไว้ฉันกับกาแฟวันพรุ่งนี้ว่างั้น <laughs> ฮะบอกว่าบอกหลวงพระหลวงนะเอาไว้ โยมมีโอกาสเชิญนะครับศพนี้สุดท้ายแล้วโยมจะหาศพหน้านี่มา
สำหรับพ่อเปยคำเพ็งนั้น เดี๋ยวคุณหมอเสร็จแล้ว รถนำศพ นะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ก็จะได้ขอขมาก่อน 83 ปี แต่คืนนี้ เราจะ
Uttarai yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ.
ก็ไม่ใช่นะครับ ไปลูกเลยก็ได้ครับไปเลยลูกเลย นิมนต์ครับหลวงพี่โอนิมนต์ครับ
เดี๋ยวไหมนะไม่เอี่ยมเลย
เปิดให้หน่อย
เปิดพระอบ
นี่
แล้วก็ช่วยซื้อลอตเตอรี่สักใบด้วย
เจ้าภาพเหรอ
จะพาไป
อ๋อเจ้าภาพเหมาแซนด์วิชเลยค่ะหน่อยเมื่อเช้าขายไปหมดเลย ลูกชายค่ะเหมาแซนด์วิชเลยค่ะหน่อย